โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในร้าน Godprojexth Shop นะครับ วันนี้พี่จะมาแจกเอ่อตัวใหม่นะครับ เป็น Setting Steam นะครับ ของ c o b a U C นะ อ่ะ เดี๋ยวจะพี่จะสอนวิธีรันนะครับ อ่ะเราจะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ รัน Block Host ก่อนนะ อ่ะกดรันแอดมินแล้วก็รันไปนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้นะครับ เปิด Notepad นะ แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ System นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหา Notepad นะ นี่ พอเห็น Notepad นะครับ กดคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ inject ดี แอล แอล นะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ open อ่า แล้วมันจะมีโปรแกรมเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะ เรากดย้อนกลับแล้วเรามาเปิดตัว loader นะครับ อ่า แล้วก็ใส่คีย์ที่เราได้เลย อ่า พอขึ้นแบบนี้ก็คือเนี่ย Wattpad Enjoy นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เล่นได้เลย อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเล่นดูได้เลยนะครับ รันตอนอยู่ในเกมนะ โอเคครับ ก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีโปรโมชั่นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับ เพราะว่าลดเยอะมากนะครับผมตอนนี้ อ่ะ เข้ามาจัดกันได้เลย ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ก็นะครับ มีหมดเลยนะครับ ทั้ง setting คนดัง ทั้ง CMD ทั้งโปร Valorant นะครับ มีหมดเลย อ่ะ เข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับ ก่อนที่โปรจะหมด ก่อนที่โปรจะหมดเขตนะครับรีบเข้ามาซื้อกันนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
Yeah, <laughs> เด็กพระนคร we out of here man.
มึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมกูถึงตลกสไตล์พวกมึงไม่มีกูมองเข้าไปกี่ทีก็เหมือนกันหมด อยากจะ drip inside my body ตามสภาพของกูมันหยดน้ำที่กูซิปมันมีราคาเลยทำให้ตาของกูมันโต I do the shit fall back it's alright กูแรปถึงเงินแค่ในกระเป๋าแต่คนเขาบอกกู so bad Hop the whip แล้วเพื่อนกูซิ่ง so fast Money on the way bitch don't trip don't lag I do the shit fall back it's alright กูแรปถึงเงินแค่ในกระเป๋าแต่คนเขาบอกกู so bad Hop the whip แล้วเพื่อนกูซิ่ง so fast Money on the way bitch don't trip don't lag กูแรปตั้งแต่สว่างและตอนนี้พระอาทิตย์มันเริ่มจะตกกูเมาเหมือนยังไม่ส่างและตอนนี้ตาของกูแม่งโคตรจะตกที่กูต้องแดกน้ำยาเพราะกูอยากเก็บปัญหาเอาไว้ในอกกูมีเงินใหม่กำลังเข้ามาแต่ว่าปัญหาก็ยังไม่หมด ปีนี้กูโคตรจะมาแล้วพวกมึงคงต้องหลบ กูบาต่อบาแล้วพวกกูไม่จำเป็นต้องจด บอกโชคชะตาชีวิตนี้กูเป็นคนกำหนด ผ่านหลายอย่างมามากกับเพื่อนแล้วพวกกูพร้อมจะเจอมันหมด พวกกูพร้อมบุกพวกกูพร้อมชน พร้อมสุดกูไม่พร้อมทรงกระเป๋าตังค์กูมันอ้วนตลอดแต่ตัวของกูเสือกผอมลง นี่มันผ่านไปได้กี่ชั่วโมงยังไม่รู้สึกว่าของลงเสือกจะพับไม่มึงชวนกูต่อขึ้นไปที่ห้องกันสองคนโทษพวกกูไม่ได้เพราะเธอน่ะซุปเพราะเธอน่ะซนเธอบอกอย่าอมกระจูเธอไม่อยากอมทุบพวกกูก็งงสีขาวข้างบนจมูกอะเธออย่าเข้ามาสูดอย่าเข้ามาดมตัวเลขข้างในบัญชีของกูมันยังคงขึ้นแล้วไม่มีลง I do the shit and fall back it's alright กูแรปถึงเงินแค่ในกระเป๋าแต่คนเขาบอกกู so bad Hop the whip แล้วเพื่อนกูซิ่ง so fast Money on the way.